นี่สำคัญ นี่ไม่ได้เข้าอย่างนี้ แต่มันทุกวันนี้เขาไม่ได้ว่าอย่างคนบางคนที่ว่าเปิ้นว่า ตายแต่ไปว่า ไปว่าตาย
ในคณะที่ประธานในพิธีก็สวิตไฟบูชาพระรัตนตรัยเรียนเชิญทุกท่านพนมมือครับ สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวาคาตราชาคารวะกัมมังปังสกุระจิรวะทานัง ธรรมเตสนานังสปะวัตถุตานังปริสุตตังกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสันจิจะอาสันจิจะ อาทิตะโทสังอนาคตะโทสังปัจจุป ปาติกัดอัญชลีอันทิวารัง อายาจาทะสันติทะสัตตาปะประชคชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะ
สา ภะคะวะโตอะระหะโตเป็นวันนี้ณค่ำคืนวันนี้ก็มามีบรรดาญาติพี่น้อง วงศาคณาญาติเป็นกุศลศพของคุณป่อมานิตในค่ำของคืนวันนี้ซึ่งเป็นค่ำคืนสุดท้ายของการจัดงานบำเพ็ญกุศลศพณค่ำนี้คืนนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย นะได้มีโอกาสมาจอมมาหอมกันทานัตตตินี้ นะโดยความมุ่งหวังเป็นค่ำคืนแรก และค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนสุดท้ายของการจัดงานบำเพ็ญกุศลศพ นะตั้งวันนะมาจับจองหนังเป็นตีเป็นแห่ง นะเพื่อให้เกิดปัญญาญาณนะเพื่อให้เกิดสติปัญญานะและก็ยอมรับสัจธรรมความจริงของชีวิตนะว่าวันนี้นะเฮามาของธรรมดานะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นะคนป่อมานิตนะสุรินดร นะอายุของคนป่อได้หกสิบสามปี นะสถานะของมีครอบครัว แต่ว่าอาศัยอยู่กับปีกับน้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเป็นชอบต้นตอกอยู่ที่สวน นะตัวของเป็น นะจนวาระสุดท้ายนะเป็นมีโรคมีภัยประจำตัว นะตามน้องๆเป็นการเล่าให้ฟังว่านะใครคือไปตรวจสุขภาพก็คือภัยเงียบก็คือโรคความดันต่างๆหลาย นะคุณพ่อมานิตนะสุรินดรเนี่ยนะใส่เหตุตายเป็นร้อยสองร้อยเส้นเลือดในสมองก็แตก นะถ้าแตกแล้วถ้าเอาตันกับตันเป็นเป็นโสดนะเป็นโสดเพลงสุรพลเป็นกระร้องไว้ละลูกเป็นโสดทำไมนะตายไปเจอยมพระบาล ถ้ารู้ว่าไม่แต่งงานเดี๋ยวจะพานมิให้มาเกิด หลาย เวลาแต่งการแต่งงานแล้วก็ดีหรือบุคคลทั่วไปก็ดีเนี่ยถ้าแต่งงานแล้วเนี่ยเป็นมีความทุกข์อยู่สามอย่างด้วยกัน ประการที่หนึ่งเนี่ยทุกข์เพราะบ่มีลูก สองเนี่ยทุกข์เพราะว่าลูกตาย สามก็คือทุกข์เพราะอะไร คนเขาแต่งงานแล้วปรารถนาสูงสุดก็คือบุตรธิดานะอยากจะมีลูกอยากจะมีเต้าหญิงก็ได้ใจก็ดีเพศที่สามก็ได้สมัยปัจจุบันนี้จะเป็นเพศหยังก็ตามแต่เถอะแต่ขอให้เป็นคนดีนะปล่อยใจก็ได้แม่หญิงก็ได้เพศที่สามก็ได้พอสมัยนี้กับเพศที่สาม ถ้าเป็นลูกเฮาหลานเฮาเนี่ยเขาจะเสียใจก่อตันได้หลายลูกคนเดียวหัวแก้วหัวแหวนนะละอานิสงส์อันเกิดจากการฟังเทศน์การฟังธรรมขอเป็นพระละอานิสงส์ให้ลูกให้หลานของญาติโยมคือเป็นคนดีคนดีอยู่ในโอวาทคำสอนนะของอีพ่ออีแม่และขอตั้งแต่หลายมีความสุขมีความเจริญอยู่เย็นเป็นสุขเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลาขอสมมติยุติในการแสดงพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุสมรัก คุณสมฤทธิ์คุณอรุณวรรณหานเสือคุณสุธรคุณนิตยาพิธีประเคนกันเท หากคณะเจ้าภาพขอเรียนเชิญครับ ทางคณะเจ้าภาพก็ขอขอบพระคุณคุณแม่พลอย
ปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปะเมวะชมิสตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยธามณิโชติรโสยธาสัพพิติโย วิวัชชันตุ
นังวาธัมมารัมมานังวายังยังวาปนาภาปตัสสมิงสมัญเยปัสโสโอติอาวิเกโปโอติเยวาปนาตัสสมิงสมัญเยอัญเยปิอา ปฏิจจสมุป ปันนาหลุปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลาปัญจขันธารูปขันโตเวทนาขันโตสัญญาขันโตสังขาราขันโตวิญญาณขันโตกัตตากัตตามโลป
หรือหง นะครับได้เป็นเจ้าภาพผ้า ครับแขกผู้มีเกียรติจำนวนทั้งสี่ท่านได้ประกอบพิธีถอดท่านผู้ใหญ่สะ ซาสิพงศ์กลายเพ นะครับผู้ใหญ่ BannamkhrogMai หมู่ที่สิบท่านที่สองขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ศิวกรกุณวงศ์นะครับผู้ใหญ่ BannamkhrogMai หมู่ที่เก้า ท่านที่สามนะครับขอเรียนเชิญ ผู้ใหญ่ทวัฒน์ปัน
อ่าหนึ่งสอง
แขกผู้มีเกียรติจำนวนทั้งสี่ท่านนะครับได้ประกอบพิธีถอดผ้าบังสุกุลเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางคณะเจ้าภาพขอขอบ
หนึ่งสอง
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตวานิรุญจันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตวานิรุญจันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตวานิรุญจันติเตสังอุปสมโมสุโข
สาธุ ทางคณะเจ้าภาพก็ได้รับความเมตตาจากหลายครอบครัวหลายคณะ ที่ได้เป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมรวม นะครับทางคณะเจ้าภาพก็ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติจำนวนทั้งห้าท่านนะครับได้เป็นตัวแทน ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ ท่านที่หนึ่งนะครับขอเรียนเชิญ คุณสง่าการินนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านหมู่ที่สิบ ท่านที่สองขอเรียนเชิญคุณนิวัฒน์กุณากิติผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านหมู่ที่หก ขอเรียนเชิญคุณบุญทรงปัญญาสา นะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านหมู่ที่หก ขอเรียนเชิญคุณภักมูลพันธ์ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านหมู่ที่สี่ ขอเรียนเชิญคุณจารุวรรณน่วมเกิดนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านหมู่ที่สี่ แขกผู้มีเกียรติจำนวนทั้งห้าท่าน ได้เป็นตัวแทนถวายจตุปัจจัยไทยธรรมสวดอภิธรรมรวมแด่พระสงฆ์ ครับทางคณะเจ้าภาพก็ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติจำนวนทั้งห้าท่านก็มีของท่านผู้ใหญ่ณภัทรวรันนะครับนนทีระสถาพร นะครับถ้าหากท่าน ได้ถือปัจจัยอยู่นะครับเรียนเชิญครับ ตีฝากไว้นะครับตีฝากไว้ ก็ขอเรียนเชิญ ท่านผู้ใหญ่ศรีวันกุณวงศ์นะครับอดีตผู้ใหญ่บ้านน้ำกกใหม่หมู่ที่สี่ ได้เป็นตัวแทน นะครับถวายจตุปัจจัย ไทยธรรมเป็นชุดพิเศษนะครับของแขกผู้มีเกียรติที่ฝากไว้ นะครับเรียนเชิญครับ สำหรับท่านที่ได้เตรียมจตุนันทวัฒน์ นะครับก็มีผ้าไตร และก็ปัจจัยอยู่ส่วนหนึ่งนะครับที่จะได้บอกให้กับ
ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสังฆลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคีปะเมวะจะมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปปะจันโทปนะละโสยะถามณีโชติละโสยะถา โอภาวะอภิวาทนาสีเลสนิจัง จาอิโนจัตตโลธรรมาวัฏันนานาตเปตนา เอวังทิฏฐันติยาจโยอายัญจะโกทักขินาทินาสังฆเมสุปฏิทิตาโตเปตนาพุทธจักตาอุลาลา ภิกุณมนุปตินังตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติภวันตุสัพพมังคลังลากันตุสัพพ
นะมา มิ ครับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ